ฉันรักเมืองไทย
แคทหนึ่งในผู้นำการสื่อสารครบวงจรแห่งอนาคต วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษของผมจริงเลยนะครับ เพราะนอกจากจะมาร่วมสนุกกับผู้สูงอายุที่ Chameleon Social Center แล้ว ผมและทีมงานก็ยังได้มอบความสุขให้กับพวกเขา โดยการเลี้ยงอาหารกลางวัน เห็นพวกเขาอิ่มอร่อยก็มีความสุขแล้วครับ
ขอบพระคุณรายการฉันรักเมืองไทย ผู้มีน้ำใจดีทุกทุกท่านที่นำอาหารมาเลี้ยงและวันนี้ก็สนุกมากๆอยู่มาที่นี่ ยี่สิบ ปีเพิ่งจะสนุกวันนี้มากๆเลยนะคะ ขอให้ไทยทีวีสีช่องเก้ามีความสุขความเจริญท่านทำสิ่งไหนขอให้เจริญรุ่งเรืองและเจริญก้าวหน้า ให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติสำหรับรายการเรามากและอยากจะบอกว่าอยากให้พ่อยักษ์ของเราเนี่ยอยู่อยู่ไปนานๆอยู่และเป็นเพื่อนของทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลนะครับเราเป็นคนไทย จะอะไรก็ช่างเราอยู่ที่นี่เป็นเหมือนสังคมเล็กๆเราสร้างสังคมเล็กๆนี้ให้เป็นรอยยิ้มที่สวยงามให้คนข้างนอกเขารู้สึกอิจฉาเราเพราะเรามีบ้านเรามีอาหารเรามีคนที่คอยดูแลเราดีที่สุดในโลกเลยจริงไหมครับ รักไหมครับ รักเมืองไทยไหมครับ รักตัวเองไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้ผมมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งครับรู้จักพี่เบิร์ดธงชัยไหมครับ เขาร้องแบบนี้ครับ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอยู่ใช่ไหม เธอพอใจหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ทุกคนมีพ่อยักษ์อยู่ทั้งคน ผมอยากจะหอมแก้มทุกคนนะครับแต่ว่า ขอเป็นตัวแทนทุกคนเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากที่นี่คือความน่ารักและความจริงใจของเหล่าผู้สูงอายุที่ไม่น้อยลงตามอายุเลยนะครับคุณผู้ชมว่าไหมครับ วันนี้มีความสุขจริงเลยครับ
เนี่ย โอ้นี่พอพอมีความสุขเพราะเองว่าเองว่าผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่ในศูนย์ของเราเป็นผู้ที่มีความสุขมากทีเดียวแล้วสามารถพูดได้ว่ามีความสุขอย่าง อิ่มอิ่มใจเลย
คือโดยปกติเนี่ยอย่างกิจกรรมอะไรพวกนี้ผมก็จะทำให้กับเด็กๆน้องๆ
ใช่โอ
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มามาเขาเรียกว่ามาสนุกสนาน
้ ในชีวิต ใช่
มาเล่นกิจกรรมมาทานอาหารกับ
อืม
ผู้ที่สูงอายุนะครับที่ที่อยู่ที่เขาเรียกว่าปลอดภัย
ใช่ครับผม
แต่คราวนี้เนี่ย ที่เนี่ยปลอดภัยและข้างนอกล่ะครับตอนนี้สังคมบ้านเราเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ย เจอปัญหากับผู้ที่สูงอายุที่อยู่ข้างนอก ขนาดไหนละ
ปัญหา ในสังคมของประเทศไทยในปัจจุบัน
ครับ
เรากำลังจะเข้าไปสู่สมัย ของผู้สูงอายุ ในที่ในประเทศไทยอีกไม่ เวลานี้ก็มีพอสมควรแต่อีกไม่กี่ปีจะมีผู้สูงอายุมากกว่าผู้ที่เราเรียกว่าเยาวชนหรือเด็ก เพราะฉะนั้นสำหรับเมืองไทยเราจะเข้าไปสู่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่จริงๆทางความรู้สึกของผมทางความรู้สึกของผมแล้วก็ประสบการณ์ที่มีอยู่แล้ว
อือฮึ ครับผม
ผม สวดภาวนา และหวังขอหวังขอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือไอ้ประเทศไทยสามารถจัดการ กับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่ปี
ไม่ช้าเนี่ย
ไม่ช้านี้แหละสำหรับผมวิธีแก้ปัญหาวิธีแก้ปัญหาคือหนึ่งให้ลูกให้หลานสามารถเก็บผู้สูงอายุที่เขามีในบ้านอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นลุงอาจจะเป็นงานปู่ปู่ย่าตายก็แล้วแต่แล้วแต่
ปู่ย่าตายาย
อายุในบ้านที่เขาเคยอยู่แล้วก็ได้เคยดำเนินชีวิตตลอดชีวิตของเขา
อือฮึ ครับผม
เพราะการย้ายไปสู่ที่อื่นก็จะเป็นช็อกสำหรับเขา
อืม
แต่ในเมื่อเขาอยู่ในบ้านของตนเองปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่มี
คือเขารู้สึกปลอดภัยอบอุ่น
พอพอไปอบอุ่น
ใช่
ผมจำได้ผมจำได้ที่ผมก็ได้ยินเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้คนไทยทุกๆคนฟังดู คือพระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็เสด็จไปเยี่ยมเสด็จย่า และองครักษ์ ที่อยู่ที่นั่นก็วิ่งไปเพื่อกระตุ้นแม่ของพระเจ้าอยู่หัวให้ลุกขึ้น
ครับ
และในใน ในหลวงของเราก็พูดว่าไม่ต้องไม่ต้องนี่คือแม่ของเรา เราก็สามารถทำได้เอง โอ้โหพี่น้อง นี่แหละเป็นเรื่องที่ทำให้ผมประทับใจมากจริงๆเพราะนี่เป็นตัวอย่างแห่งการดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ของเราถ้าลูกทุกๆคนสามารถดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องของตนที่ชราแล้วเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวได้ดูแลสมเด็จย่าสมเด็จแม่ของพระองค์ โอ้โห ผมรับรองเราทุกๆคนจะเป็นผู้ที่มีความสุขแบบที่พระเจ้าอยู่หัวของเราค่อยมีความสุขทุกครั้งที่พระเจ้าอยู่หัวได้ดูแลแม่ของพระองค์เอง
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมว่าใครที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่ต้น รายการจนถึงตอนนี้นะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ ท้ายที่สุดแล้วบั้นปลายชีวิตของ ผู้สูงอายุเขาไม่ต้องการอะไรเลยครับ สิ่งที่เราต้องการคือความรักจากลูกๆหลานๆถ้าคุณมีโอกาส ใช้โอกาสตรงนั้นให้เต็มที่นะครับ ทุกวินาทีมีค่าหมดครับวันนี้ขอบคุณพ่อยักษ์มากๆครับ
ว่าขอบคุณมากของแอนดี้ครับ
ขอบคุณพ่อยักษ์ที่รักเมืองไทย
ผมเป็นคนไทยครับ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ รักเมืองไทย เหมือนกับพ่อยักษ์รักหรือยังครับ
ไม่
แต่ติดที่นี่ค่ะ
คือการที่นี่นะ
รักกันที่นี่เหรอ
ค่ะ
เออ
เห็นไหมความรักมันก่อเกิดได้ทุกที่
เออใช่ใช่
อ่า
แล้วก็ก็ช่วยกันช่วยกันไม่ไม่ภรรยาก็ช่วยช่วยสามีแต่ฟุตบอลได้ทั้งที่
ใช่ไหมฮะ ว้าว
ทั้งที่เลย ให้ให้ปกติเหรอ
อยากดูไหมครับพ่อเตะแรงไหม
เฮ้ย
ไม่ พ่อเตะแรงไหม
อยากจะเข้าโรงพยาบาลนะ
โอ้ยนะไม่เอาละเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาละไม่เอาละ